สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบสี่ ธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลบอลชิงแชมป์อาเซียน ติมอร์เลสเต้แพ้สิงคโปร์ ศูนย์ประตูต่อสาม และทีมชาติไทยชนะมาเลเซีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลไทยลีกนครราชสีมาแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อห้า ผลฟุตบอลไทยลีก สอง แพร่ยูไนเต็ดแพ้พลังการ เอฟ ซี สามประตูต่อสี่ เชียงใหม่ยูไนเต็ดชนะพัทยายูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง มหาสารคาม เอส บี ที แพ้สุพรรณบุรี เอฟ ซี สองประตูต่อสาม และชลบุรี เอฟ ซี แพ้จันทบุรี เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอาร์เซนอลเสมอเอเวอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลิเวอร์พูลเสมอฟูแล่ม สองประตูต่อสอง นิวคาสเซิลชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ประตูต่อศูนย์ วูฟแฮมตันแพ้อิปสวิชทาวน์ หนึ่งประตูต่อสอง และนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะแอสตันวิลล่า สองประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไมนซ์ชนะบาเยิร์นมิวนิก สองประตูต่อหนึ่ง โบรุสเซียมิเชนกัตบักชนะโฮเทนคิว สี่ประตูต่อหนึ่ง เอาบวกแพ้ไบเออร์ลูเคอร์เซน ศูนย์ประตูต่อสอง ยูนิโอนเบอร์ลินเสมอโบคุม หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และซังเปาลีแพ้แวร์เดอร์เบรเมน ศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ บริสตอลซิตี้เสมอควีนพาร์คเรนเจอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โคเวนทรีซิตี้ชนะฮัลซิตี้ สองประตูต่อหนึ่ง เพสตันนอร์ทเอนด์เสมอลีดยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะลูตันทาวน์ สองประตูต่อศูนย์ มิดเดิลสโบรชนะมิลวอล หนึ่งประตูต่อศูนย์ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดแพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์ หนึ่งประตูต่อสาม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะพีมัส สองประตูต่อศูนย์ สโต๊กซิตี้เสมอคาร์ดิฟซิตี้ สองประตูต่อสอง และสวอนซีซิตี้แพ้ซันเดอร์แลนด์ สองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกเดอฝรั่งเศส ลอริยองชนะปารีส เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ เลสตาชนะเกอร์นอฟฟูด สามประตูต่อหนึ่ง และอาร์เนซี่เสมอเมตศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ มาเธอร์เวลชนะดันดียูไนเต็ด สี่ประตูต่อสาม ฮิบาเนียนชนะลอร์ดเคาน์ตี้ สามประตูต่อหนึ่ง และเซนต์จอห์นสโตนแพ้เซนต์เมเลน สองประตูต่อสาม ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี กายาลีแพ้อตาลันตา ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อูดิเนเซ่แพ้นาโปลี หนึ่งประตูต่อสาม และยูเวนตุสเสมอเวเนเซีย สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี ชูติโรสเสมอมอนโตวา สองประตูต่อสอง เซียนาชนะโคเซนซ่า สองประตูต่อหนึ่ง โฟซิโนเน่แพ้ซัสโซโอโล หนึ่งประตูต่อสอง เรจีน่าแพ้โมเดนา ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และซัมโดเรียเสมอสเปเซีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลีกาสองเยอรมัน เอส เอส วี อูมเสมอฮัมบูร์ก หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มัดเดนบวกเสมอพาดาบอน หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชาลเก้ศูนย์สี่เสมอดุสเซลดอฟ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และดาร์มสตัดชนะไกเซอร์สลาเทิร์น ห้าประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน เลเวนเต้เสมอกอร์โดบา สองประตูต่อสอง คาเตลอนชนะกาตาเคนา สี่ประตูต่อหนึ่ง กาดิชชนะอัมบาเซนเต้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ เอเดนเช่เสมอเอลเช่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เออีบาชนะเลอันซาราโกซา สองประตูต่อหนึ่ง และเรอัลโอเวโดชนะกานาดา สองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน เอสปันยอนเสมอโอซาโซนา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาลากาชนะชิโรนา สองประตูต่อหนึ่ง เซบีย่าชนะเซลตาบิโก้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และไลโยบิกาโนเสมอเรอัลมาดริด สามประตูต่อสาม ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส โอลิมปิกมาร์เซย์เสมอลิว หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอแชร์เสมอลอง สองประตูต่อสอง และแรงเสมอโมนาโก ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ เฮโรวีนชนะ พี เอส วี ไอโอเฟน หนึ่งประตูต่อศูนย์ ฟอร์ทูน่าซิตาชนะ อาร์ เค ซี วักไว้ สามประตูต่อสอง และโฟยูนูดรอตเตอร์ดัมชนะเฮเลเคิล ห้าประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ โบลตันแพ้วีแกน ศูนย์ประตูต่อสอง เลตันโอเรียนเสมอเบอร์ตัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เบอร์มิงแฮมซิตี้ชนะบริสตอลโรเวอร์ สองประตูต่อศูนย์ ชาลตันเสมอเมนฟิลด์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เลเชสเตอร์ซิตี้แพ้บาร์นลีย์ หนึ่งประตูต่อสอง ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์เสมอลิงคอล์นซิตี้ สองประตูต่อสอง ปีเตอร์โบโลชนะคอรีทาวน์ สี่ประตูต่อสาม เรดดิ้งแพ้แบล็กพูล ศูนย์ประตูต่อสาม นอร์ทแฮมป์ตันยูไนเต็ดชนะนอร์ทแฮมป์ตัน สามประตูต่อศูนย์ ชูวิลลี่แพ้วีคอม หนึ่งประตูต่อสี่ สตีฟเนชชนะสต็อกพอร์ต สองประตูต่อหนึ่ง และเล็กแฮมเสมอเคมบริดจ์ยูไนเต็ด สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกทูของอังกฤษ ทันสเมียร์โรเวอร์ชนะฮาโรเกตทาวน์ สองประตูต่อหนึ่ง ซัลฟอร์ดซิตี้ชนะนอตเคาน์ตี้ สามประตูต่อศูนย์ เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันชนะดอนคาสเตอร์โรเวอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แบรนฟอร์ดซิตี้ชนะสวีดอนทาวน์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ บอมลีเสมอพอร์ตเวล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ฮาไลยูไนเต็ดแพ้เชสเตอร์ฟิลด์ ศูนย์ประตูต่อสอง เชอร์เนมชนะมอร์แคม สองประตูต่อศูนย์ โคเชสเตอร์เสมอนิวพอร์ตคันที่ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ กิมบี้ทาวน์แพ้คูเล็กซันดา ศูนย์ประตูต่อสอง มีตันคีนดอนแพ้จีลิงแฮม ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง วอร์ซอชนะแบโร่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของตุรกี ลีเชสเปอร์เสมอคอนยาสเปอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งและอรัญญาสเปอร์ชนะกาเซนแตบสามประตูต่อศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ สิบสี่ ธันวาคมให้ทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับก่อนจากกันวันนี้ครับฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ